เอ็ดสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาขายของ
เล่นขายของ ด้วย
ของเขาเอิ้นของอะไรเหียนน้อย
ขี้ดิน
ทาน
ของเล่นน้อย
เล่นเหียนน้อย
เราเล่นถ่านได้นะประเด็น
อันนี้คือทำอะไรบ้างทาน
เอามาตำใส่ดินให้มันเป็นสีเทา
รู้แล้วแต่เอาไปทำอะไรจะทำอะไร
จะทำกับข้าว
ทำส้มตำ
ทำกับข้าว ตั้งไฟเหรอ
มีคนลูกค้าสั่งมา
ใครจะกินถ่านวะเนี่ย
เฮ้ย
ลูกค้าปลอม
ให้น้องให้น้องอันนี้เอาอันอื่น เยอะแยะไม้เยอะแยะเออ
มันมันเล็กๆอะ
นี่กำลังตำตำครับ ตำปะปะยาปอกปอกคกคือน้อยให้ก็ ผู้ใดผู้สิอิ่ม
ก็ตำ เขาไม่มีครก
คก
ไม่มีครกเล่น
คกน้อย
เอาพี่น้องมา
ดินก็ ไม่ดินหรือไม้
ปลูกครับปลูกครับปลูก พื้นที่จำกัดครับปลูกอะไรก็ปลูกครับ
ปลูกผักนู่นเขาล้อมรั้วไปแล้ว
ปลูกผักกาด กะหล่ำ นี่
เจ้าของคนคนปลูกก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าปลูกอะไรบ้าง
ผักคะน้าโอ้นี่ นี่
นี่ดอกมันโผล่มาแล้วเนี่ย
นี่
เฮ้ยตายอย่าเล่นดาน
ดอกโผล่แล้ว
นี่
มันดำลูก
ต้นหอม
เนาะ
นี่ผักชี มะเขือ มะนาว ครับผม
โอ้ยโอ้ย ไงนี่มันดื้อแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีหล่าคือดื้อแท้ล่ะ
นี่คือของเฮียน้อยครับของเฮียน้อย
เครื่อง
เล่น
เครื่องเล่นโคตรน้อยครกยังน้อย
ของ ไม่ต้องเสียตังค์
สะอาดยังน้อย
สากแบบน้อยน้อย สากน้อยคกน้อย คนก็น้อย
ช้อนไม่น้อยนะ
ช้อนไม่น้อยช้อนใหญ่
ช้อนช้อนปกติเลย
ช้อนปกติช้อนตาเลยนะ
ตาปู้
ตาจรวดโอตาม้าลาย
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมาลายไหนวะ
ตาม้าลายยังนาเออ ม้าลายนานาน
ช้อนของบ้านตาเองตาบอกให้แตกเลย
ชาทำลาย
เราเล่นอันนี้ขอมา
ลงมาแล้ว <laughs> ป้าคือใส่รองเท้าสวยแท้ รองเท้าปอนอยู่ไหน
ที่เจอแล้ว
ปูปินมีโทรศัพท์
รองเท้าปิ่นเนี่ยนี่
ปูปินมีโทรศัพท์ไหมมี
รองเท้าพี่ปิ่น อย่าเข้าไปนั่นน่ะอย่าเข้าตะข่ายนั่นน่ะอย่าเข้าตะข่ายเลย เป็นมุ้งนะตาระวัง น้องแทง ตอนนี้ก็เล่นของเฮียน้อยครับโดยไม่ต้องเสียตังค์ของเล่นไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อของเล่น
แต่สกปรกแทน
แต่สกปรกครับเปื้อนแล้วก็อาบน้ำ
เสื้อผ้าด้วย
อีกอีกนิดนึงแล้วก็ไปอาบน้ำโอ๊ยไปแทงผักแล้วนะ ปอนจะไปไหน
ไปเที่ยว
ระวังระวัง ไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวเลยมา
ยังรู้หลายมันสิ
เหยียบผัก <laughs> เหยียบผักมุนหมด
แล้วก็มีเด็กน้อยมาช่วยเลย
เว้ย
มาช่วยทำผัก
ช่วยหรือกวน
มาช่วยกวนผัก
อยู่ไหน เอาอยู่ไหน
ตอนนี้กำลังทำ นี่ ได้แล้วครับ ได้หนึ่งครก
มีหอดมีด มีดอะไรก็ไม่รู้เห็นมา
โอ้ มีดอะไรหินฝนมีด
ใช่ มันไม่ใช่มีด
เราได้แล้วน้ำ
มันไม่ใช่มีดมันเป็นเออ
น้ำโคก
เป็นยาง
ใช่
น้ำดำ
โคกดำ
โคกดำมากครับ ถ้าใส่น้ำนี่เปื้อนเลยนะ
ใช่ จำกัด
จำกัด
ปูไม่ให้เล่นน้ำ
ไม่จำเล่นน้ำ เขาเรียกว่าโคกแห้ง น้ำโคกแห้ง
ปลาร้า
ปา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 
ส้มตำป้า อันนี้คือจานนะ จานแบบใหม่
จานใหม่ครับ
จานลายไม้ ไม้จริงๆด้วยแหละ
อันนี้เป็นจาน
องอยาก
นู่นเต็มเลย
จานไม้ อุ้ย เอากาก เอา เอาเปลือกไม้มาทำเป็นจาน
ใช่ ใช่ โอ้แล้วก็มีเด็กมากวน
เด็กน้อยกวนกัน เออเออ
ตายตาย เราต้องคน
แล้วก็มีเด็กอ้วนมาเพิ่ม
ทุกคนเราต้องคนด้วยนะให้มันละเอียด
เดี๋ยวจะ
คนคน คนให้ละเอียด
บิดแล้วรวยไง
<laughs> โอ้ย กระเด็นใส่ตา
บินแล้วรวยสวยแล้วเรา
โอ้ยพูดนะถือผมน้องวะ ทาน กระเด็นใส่ผมน้อง ถือหัวน้องแล้ว
เหงื่อออกไปเลย มันถึงแล้ว ถึงไหนอ่ะ
ปอน ปอนเดินทำอะไรปอน
อย่าให้น้องสะดุดนะ
เดินไปดูผัก
โอ้ยอย่าให้น้องยิน
น้องเล่นเลย จะเป็นไร
มือดำแล้วน่ะ
ไม่ ทานอะทานอะ
ทาน ทานไปล้าง
ทานทาน
เอามา อืมไป